สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชุดาภาหงกลาง นักศึกษาชั้น ปวส หนึ่ง สาขาการบัญชีภาคพิเศษ รหัสประจำตัว ห้าสามห้าศูนย์หก จะมานำเสนอหัวข้อที่หนึ่ง องค์กรที่มีคุณธรรม จริยธรรมความเสียสละ นั่นก็คือเทศบาลตำบลบางระกำ เทศบาลตำบลบางระกำที่นำขยะมาทำประโยชน์ สามารถกำจัดขยะแบบครบวงจร นายเพียรไพโรจน์นายกเทศมนตรีตำบลบางระกำ ได้มีนโยบายหลักธรรมาภิบาลในใน หัวข้อหลักคุณธรรมกับการมีส่วนร่วม หลักการมีส่วนร่วมโดยท่านนายกเพียรไพโรจน์ ได้เปิดโอกาสให้ผู้บริหารข้าราชการพนักงานจ้างและประชาชน จะต้องมีการจัดประชุมทุกหนึ่งเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อรับฟังความคิดเห็น เช่นเทศบาลบางระกำ มีปัญหาการกำจัดขยะปีละไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน บาท ดังนั้นก็เป็นนโยบายที่ทางนายกได้นำเข้าที่ประชุมเพื่อร่วมแสดงความคิดเห็น ซึ่งทางรองนายกเทศมนตรีข้าราชการได้มีการจัดทำโครงการทอดผ้าป่าขยะขึ้น ซึ่งเป็น ขยะรีไซเคิลเพื่อจะนำรายได้ดังกล่าวไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลบางระกำ แล้วท่านรองนายกได้เสนอให้มีนวัตกรรมสุ่มไก่ที่เป็น ที่มีการติดล้อแล้วนำไป ไว้ในส่วนราชการต่างๆ บางระกำ สถานีตำรวจบางระกำ สถานีตำรวจภูธรบางระกำ โรงพยาบาลบางระกำ และชุมชนทั้งเจ็ดชุมชน จำนวน แปดสิบ ใบ แล้วแล้วประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน มีส่วนร่วมโดยการนำ ขยะมาหยอดเหมือนกระปุกออมสิน และมีทีมงานไปเก็บ และนำไปขาย แล้วนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ สร้างสิ่งสาธารณประโยชน์ร่วมกัน ทุกคุณธรรมหรือทุก ความถูกต้องดีงามความเสียสละนายกเพียรไพโรจน์ วางนโยบายเพื่อให้ประชาชนเสียสละเพื่อส่วนรวมโดยการบริจาคขยะที่เกิดขึ้น ทางเทศบาล ได้จัดทำโครงการทอดผ้าป่าขยะ ผลจากการทอดผ้าป่าขยะ ได้ขยะทั้งสิ้นจำนวน เก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัม นำไปขายสร้างรายได้ ได้เงินจำนวน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท และมีประชาชนร่วมทำบุญกับทางเทศบาลตำบลบางระกำ จำนวนเงิน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท นอกจากนั้นยังมียอดออมสิน ขยะที่วางไว้ตามจุดต่างๆ ทุกอาทิตย์จะมีทีมงานไปเก็บจำนวนขยะทั้งสิ้น เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัม ได้เงินจำจำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ดังนั้นรายได้ ดังนั้นจะนำรายได้ไปช่วยเหลือสังคมดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบางระกำ จำนวน แปดสิบห้า ราย จำนวนเงินทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท สอง ซื้อเก้าอี้เบาะนวมถวายวัดสุนทรประดิษฐ์ จำนวน แปดสิบ ตัว จำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ บาท สาม จัดซื้อโต๊ะโซฟาไม้ โต๊ะกลาง ถวายวัดสุนทรประดิษฐ์ จำนวน หนึ่ง ชุด จำนวน เก้าพัน บาท ผลจากการดำเนินงานในวันนั้นได้สร้างได้สร้างคุณธรรม ความเสียสละให้กับผู้บริหารข้าราชการประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลบางระกำ ในการนำขยะมาทำประโยชน์และลดปัญหาขยะของเทศบาลตำบลบางระกำ ได้เป็นจำนวนมาก